สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาทำราดหน้านะครับ ราดหน้าทะเลนะครับ ไปลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นมาผัดเส้นก่อนนะครับ ตั้งน้ำมันให้ร้อน แล้วนำเส้นใหญ่ลงไปนะครับ ราดหน้าสำคัญที่เส้นนะครับ เส้นก็ต้องหอม แล้วก็น้ำก็ต้องเข้มข้นนะครับ เส้นไม่หอมนี่คือราดหน้าจะไม่อร่อยเลยนะครับ พอผัดเส้นได้ที่แล้ว เรานำผักคะน้าลงไปผัดน้ำกับน้ำมันเลยนะครับ ตามด้วยน้ำซุปครับผม เรามาปรุงรสชาติเลยนะครับ มีชูรส น้ำตาล น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว เต้าเจี้ยวนะครับ แล้วก็ซอสปรุงรส พริกไทยนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องทะเลลงไปกุ้งปลาหมึกนะครับ ได้ที่แล้วเราจะเราจะใส่แป้งมันฮ่องกงลงไปนะครับ แป้งมันฮ่องกงตัวนี้ทำให้เหนียวและหนืดนานนะครับ เราใส่น้ำมันลงไปเพื่อความเงางามนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมเสิร์ฟครับ